ค่ะ
ขอเอาข้อมูลโควิดให้คุณผู้ชมสักนิดหนึ่งก่อนแล้วกัน
ค่ะ
นะครับของสัปดาห์ล่าสุดนะครับทีมงานขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้ดูนิดหนึ่ง
ค่ะที่พี่หนอมส่งมาก็จะมีช่วงวันที่2ถึง8แล้วก็วันที่9ถึง15ตุลาคมนะคะ
ครับ
อันนี้9ถึง15ตุลาคมค่ะพี่ถนอมคุณผู้ชมคะ
ครับ
คือจำนวนผู้ป่วยรักษาตัวในโรงพยาบาลรายสัปดาห์นะคะ 2,234 รายถ้าเฉลี่ยรายวันก็คือ319 รายต่อวันค่ะ
ครับ
ส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตรายสัปดาห์นะคะ 53 คนค่ะ
ครับ
เฉลี่ยรายสัปดาห์จำนวน7รายต่อวันค่ะ
ย้อนกลับไปดูสัปดาห์ 2-8 ตุลานิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
นี่แหละค่ะ
2-8 เนี่ย 2,915 เสียชีวิต 58 มาสัปดาห์นี้ครับ
2,234
ตัวเลขใกล้เคียงกัน
ลดลงนิดนึงค่ะ
นะครับก็คือตัวเลขรวมของผู้ติดเชื้อที่นอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยนะครับลดลง
ค่ะ
นะครับลดลงจาก 2,900 เมื่อต้นเดือนตอนนี้ก็เหลือ 2,200 ส่วนผู้เสียชีวิตเนี่ย58 กับ 54 ก็ลดลงไปตามสัดส่วนนะครับ
ค่ะ
ก็ยังต้องเฝ้าระวังกันอยู่นะครับคุณผู้ชมครับผมก็ยังเห็นในโลกออนไลน์บางคนก็ ว่าแล้วไม่รอด ก็ยังโชว์ไอ้ ATK อยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ยังเห็นกันอยู่เรื่อยๆนะครับ